พัทยา อินเตอร์เนชั่นแนล ไพรด์ เฟสติวัล 2025 จัดยิ่งใหญ่ริมหาดพัทยา ดึงบี น้ำทิพย์ วีณา ปวีณา และอาม ชุติมา นำขบวนพาเหรดสุดอลังการกว่า 70 ขบวน ส่งเสริมความเท่าเทียมและความภาคภูมิใจของกลุ่ม LGBTQIA+ งานนี้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 7 ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
คือปีนี้ต้องบอกก่อนว่าปีนี้ได้มาทำแบบเต็มที่เลย คือทางเซ็นทรัลพัทยาก็ให้โอกาสเราได้แสดงฝีมือเนาะแล้วก็ทางGM ก็ให้เรา ทำทุกอย่าง แล้วก็อนุมัติให้เราแบบหมายถึงว่าอนุมัติรูปแบบของการจัดงานทั้งหลายเนี่ยให้เราเร็วมาก แล้วเราก็เป็นคนที่ทำงานเร็วด้วย ก็เลยได้มีโอกาสทำงานอย่างมีความสุขบน ความรู้สึกที่เรารักชนพัทยานะครับ ก็เลยทำออกมาได้แบบเต็มที่มากที่สุด คือจริงๆอ่ะ อย่าบอกว่าเราเป็นผู้ผลักดันดีกว่า เราไม่มีอำนาจขนาดนั้นเนาะที่จะผลักดัน แต่เราอยากทำให้กับสังคมได้เห็นว่าเอ๊ะมันยังมีกลุ่มคนที่เขาต้องการผลักดัน เรื่องราวทั้งหลาย ให้มันสอดคล้องกับครรลองคองธรรมในการที่จะดูแลของประชาชนอย่างไร ให้ความเท่าเทียมอย่างไร คือเราไม่ได้เรียกร้อง แต่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขที่เราได้มาเจอกันบวกกับพัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยว ทุกคนอยากจะมาอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แล้วก็อยากให้ทุกคนมาแล้วแบบ มาทำกิจกรรมกันที่นี่ มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจครับต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงจัดที่เซ็นทรัลหลายคนคิดว่าเอ๊ะทำไมเป็นเอกชนทำไมต้องมาจัดที่นี่อะไรเงี้ยแต่ต้องบอกกันว่าเซ็นทรัลเป็นจุดที่สวยที่สุดของชายหาด ที่จะเป็นที่รวมของ community ได้ และเซ็นทรัลเองก็ เปิดทางให้เราในการทำ กิจกรรมทั้งหลาย เราเลยมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมท้องถิ่นจริง ๆ โดยเซ็นทรัลเป็นผู้ขับเคลื่อนร่วมกันกับเรา ก็เลยได้โอกาสมาทำงานตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ทุกๆ ปีครับ คือเอาต้องบอกก่อนว่าเราอะเคยเป็นแฟนคลับของคุณบีน้ำทิพย์เนอะแล้วก็วันนี้เราก็ได้คุณบีน้ำทิพย์มาจริง ๆ ด้วย คือรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้น แล้วก็ความหลากหลายของผู้เข้าร่วมงานก็มากขึ้น รวมไปถึงเวทีต่างๆ หรือดาราศิลปินอินฟลูเอนเซอร์หรือแม้กระทั่งองค์กรท้องถิ่น หรือองค์กรต่างจังหวัด หรือองค์กรต่างประเทศก็เข้าร่วมเยอะมากครับผม ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็จะทำให้ยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดไปครับ
ก็ถ้าในมุมของศูนย์การค้าเราเนี่ยเราก็อยากให้เป็นพื้นที่หนึ่งในการที่จะส่งเสริมความเท่าเทียม แล้วก็ส่งเสริมความภาคภูมิใจให้กับ ทุกๆคนในพัทยานะครับ ซึ่งพัทยาเนี่ยก็เป็นจุดศูนย์กลางอย่างที่ท่านนายกเมืองพัทยากล่าวว่าเราคือเมืองหลวงของ LGBTQ+ นะครับนั้นเราอยากเป็นเวทีเป็นสถานที่สำหรับทุกๆคน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมและส่งเสริมความภาคภูมิใจนี้ครับ คือจริงๆศูนย์การค้าของเราเนี่ยก็ทำงานร่วมกับเมืองพัทยามาโดยตลอด แล้วก็จริงๆของเราจัดงาน พัทยา International Pride เนี่ยต่อเนื่องกันมาเป็นปีที่ 7 และในแต่ละปีก็ได้รับการตอบรับจากทั้งผู้จัด partner นะครับ โดยเฉพาะเมืองพัทยาที่ช่วยกันอย่างเต็มที่ partner การท่องเที่ยวต่างๆ ที่แต่ละปีแต่ละปีก็ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปี เราก็รู้สึกว่าเรายินดีแล้วก็ภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการกิจกรรมการทำกิจกรรมในครั้งนี้ครับผม บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาเราครับต้องเรียนว่าเป็นพื้นที่สำหรับทุกๆคน เราอยากเปิดพื้นที่ให้กับทุกๆคน เปิดพื้นที่ให้กับทุกๆ ความเท่าเทียมในการที่จะมาใช้บริการของเรา แล้วเราก็ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะดูแลทุกๆ ความเท่าเทียมที่เป็นลูกค้าของพวกเราทุกคนครับ
ใช่ค่ะ ปีนี้เป็นปีแรกเลยค่ะ รู้สึกว่างานนี้ส่งพลังมาก ๆ แล้วก็ให้ความอบอุ่นนะคะ แล้วก็การมาเที่ยวพัทยาเนี่ยมันก็มีความอบอุ่นอยู่แล้ว ซึ่งบีเนี่ยได้มีโอกาสมาทำธุรกิจที่พัทยานะคะ รู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นเมืองที่น่าอยู่ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีครบทุกอย่าง แล้วก็มีความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ที่นี่ก็คือเป็นจุดศูนย์รวมของทุกๆสิ่งทุกอย่างค่ะ แรกตอนมาร่วมเดินเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ แต่ว่างานอลังการจริงๆ ต้องบอกว่าผู้จัดเนี่ยคือสุดยอดจริง ๆ อยากให้มีจัดอีกต่อๆไปทุกๆปีค่ะ จริงแล้วบีคิดอย่างนั้นมาเสมอค่ะ เรื่องLGBTQ นะคะบีคิดว่าความเสมอภาคเท่าเทียมกันเป็นสิ่งที่มนุษย์เราควรมีให้กันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนแบบที่พี่เขาบอกว่าความเท่าเทียมกันหรือความแบบว่าสบายใจควรเริ่มจากที่บ้าน ถ้าเกิดที่บ้านมีอะไรที่เราแบบว่าสามารถสื่อสารพูดคุยกันได้ก็อยากให้เปิดใจพูดคุยกัน แล้วก็สนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ
โอ้ปีหน้าก็ต้องเป็นแบบต้องคุยกันเยอะเลยเพราะว่าปีนี้เราทำใหญ่ขึ้นเนาะพี่แช่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราจะมีอะไรเล่นอีกเนาะปีหน้าก็คงเป็นงานยากของเราแต่ก็ไม่คณามือเราก็คือสามารถที่จะทำได้ แต่ก็คือขอบคุณบรรดาสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เราเชิญไปเนี่ยทุกคนตอบรับด้วยความจริงใจด้วยความรักแล้วก็อยากจะมาจริง ๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นงานที่ มีคุณค่ามากๆเลย ถ้าเราต้องจ้างเอาพูดตรงๆว่าถ้าเราต้องจ้างเนี่ยคือมูลค่าสูงมาก เราคิดว่างานเนี่ยมันเป็นงานของพลังของพวกเราเองครับผม